Avatar นะครับผม Way of Water นะฮะทางอเมริกาได้คาดการณ์ออกมาแล้วว่าสัปดาห์แรกเนี่ยฮะทาง Avatar จะทำได้เท่าไหร่ที่อเมริกาเหนือนะครับ ปล่อยตัวเลขออกมาแล้วนะฮะคาดกันว่าทำรายได้ในรูปนี้ฮะหนึ่งร้อยห้าสิบล้านเหรียญถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านเหรียญนะครับผม ถือว่าเยอะนะฮะในช่วงโควิดอย่างนี้ ช่วงฟื้นฟู แล้วก็เข้าฉายแบบวงกว้าง ที่จีนด้วยนะครับผม
Why do you come to us?
เมื่อเทียบกับตัวเลขภาคที่แล้วนะฮะมากกว่าไหมมากกว่านะครับผม ในปี สองพันเก้า เนี่ย Avatar นะครับผมภาคแรกอ่ะเปิดตัวที่อเมริกาเหนือไปเนี่ยประมาณ แปดสิบ ล้านเหรียญนะครับ ถือว่าเยอะกว่า สอง เท่าเลยนะครับเพราะว่าคนรู้แล้วว่ามันคือหนังอะไรนะครับผม มันคือหนังที่ทำเงินมากสุดในโลกในปี สองพันเก้า สองพันสิบ ตอนนั้น ภาคสองเนี่ยก็เลยกระแสเต็มที่เป็นมา สิบสาม ปีเนี่ย เป็นหนังที่คนเฝ้ารอแห่งทศวรรษนะครับผม อืม รอนานมากเลย แล้วก็เลื่อนมาสองครั้งด้วย โปรแกรมแรกที่วางฉายเนี่ยคือปี สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็เลื่อนมาเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม มีข่าวเยอะแยะเลยนะครับ ผมเก็บประเด็นได้หลายเรื่อง เรื่องแรกเนี่ยฮะ ประเด็นที่หนึ่งนะฮะ หนังเรื่องนี้นะฮะยังไม่เสร็จนะฮะ จะเข้าฉายวันที่ สิบสี่ แล้วนะครับ ในไทยเนี่ย สิบ สี่ธันวาคมนี้เข้าฉาย
What do my family safe?
แต่หนังยังไม่เสร็จนะครับ อ่า ยังไม่เสร็จนะ บางคนงงนะเฮ้ยเป็นไปได้ไง อีกสองสัปดาห์หนังจะ เข้าฉายแล้วอีกสาม
Treat them as our brothers and sisters.
สัปดาห์ เนี่ยยังไม่เสร็จนะครับผม มีข่าวของทางฝรั่งออกมาเลยว่า ทางแซมวอชิงตันนะครับผมที่เขาเป็นพระเอกหนังเรื่องนี้คุยกับเจมส์คาเมรอน แล้วเจมส์คาเมรอนบอกว่าเขายังมีเวลาอีกสองสามสัปดาห์อะไรเงี้ยในการทำโพสต์ อืม คือผมคิดว่าทางดิสนีย์แล้วก็ฟ็อกอ่ะ คงจะให้ deadline วันที่สามสิบนะครับผม สามสิบพฤศจิกายนเนี่ยต้องออกจากสตู แล้วก็ไปทำเสียงพากย์ต่อนะครับผมสามสิบก็คือเนี่ยฮะเหลืออีกสัปดาห์หนึ่งตอนนี้เจมส์คาเมรอนน่ะเขายังอยู่ที่นิวซีแลนด์เลยฮะจริงนะครับผม ใครจำกันได้นะ งานที่ผ่านมานะ งาน Comic-Con หรืองานแบบ อ่า Deadline Contender มันจะมีของงาน Deadline Contender นะครับผมเป็นงานสื่อของ Deadline เนี่ยเจมส์คาเมรอนนะเขาไม่เดินทางมาเลยนะฮะเขาใช้ video conference อย่างเดียวเลยใช้ซูมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็โผล่หน้ามา เพราะว่าเขาอยู่ที่นิวซีแลนด์เขาไม่ได้อยู่ในอเมริกานะครับผม อืม มันไกลมากนะ ข้ามโลกเงี้ยเขาก็ทำงานตัดต่อโพสที่นั่นอยู่ เออ ยังไม่เสร็จนะ แต่ว่าช่วงปลายละจะเสร็จละ เป็นงานที่ที่เป็นความสมบูรณ์แบบของผู้กำกับรายนี้เลยฮะเขาไม่ยอมปล่อยนะครับผมต้องสมบูรณ์แบบจริง ๆ เลยนะ อืม แล้วก็ กระแส ต่างๆก็มาอย่างเช่นที่ไทยเนี่ย
Teach them our ways. Keep up, Forest boy!
ก็มี IMAX Laser มาละ อืม มาติดที่
If you want to live here,
ไอคอนซินิโคนิกนะครับผมมาแล้วฮะติดเรียบร้อยนะครับผมเต็มที่เลย IMAX Laser เพื่ออวตารนะครับผมเป็นงานใหญ่งานช้างนะ งานนี้นะ หวังเงินเป็นระดับ สองพัน ล้านเหรียญนะครับผม อืม ที่นี่นะครับ อีกข่าวหนึ่ง ซึ่งเป็นข่าวดีของอวตารนะครับผมก็คือว่า อวตารนะฮะ ได้ตรวจผ่านกองเซ็นเซอร์ที่จีนเลยนะครับผม เข้าจีนด้วยนะครับ รอบนี้เข้าจีนนะ ซึ่งหนังของ Marvel เอ็ม ซี ยู อ่ะไม่เข้านะครับผมนานมากเลยเว้นมานานนะหนังของดิสนีย์ แต่หนังเรื่องนี้เข้าฉายด้วยนะครับผม อืมทำเงินเยอะ คือภาคแรกเนี่ย หนังเรื่องนี้อ่ะทำเงินไป สองร้อย ล้านเหรียญนะครับผม ที่จีนปีสิบกว่าปีที่แล้ว สองร้อย กว่าล้านเหรียญ ทางประเทศจีนก็คงมองว่าหนังเรื่องนี้ถ้าเกิดเข้าจีนเนี่ยทำเงินเยอะแน่นอนนะ แล้วจะทำให้อุตสาหกรรมโรงหนังอ่ะ มันฟื้นตัวขึ้น มันกระตุ้น อุตสาหกรรมของโรงหนัง แล้วก็คนดูอ่ะให้กลับเข้ามานะ แน่นอนนะครับผม สิบสาม ปีที่แล้วเนี่ย สองร้อย กว่าล้านเหรียญนะครับผม ปีนี้เนี่ยเท่าไหร่นะ ผมว่าก็อย่างต่ำต้องเท่าเดิมนะครับผม ต้อง สองร้อย ล้านแน่เลย อ่า ติดตามดูกันได้นะ อวตารนะครับผม สิบสี่ นะ
Just breathe.
ที่ไทยนะครับผม ที่อเมริกา สิบห้า
Breathe.
ที่จีนเนี่ย วันศุกร์ อืม เราวันหัดไง ที่จีนวันศุกร์นะครับผม เอาโอเคนะ เอ กินน้ำก่อนฮะ เจมส์คาเมรอนแกละเอียดมากครับ คุณเบบี้บูนะ จริงฮะ คือแกทำหนังอะแกละเอียดมากเลย คือแกจะคุมทุกอย่างเลยฮะ บางทีคุมกล้องด้วยฮะ ว่าเอามุมนี้นะอะไรเงี้ย มันเคยมีภาพออกมานะฮะว่าแกอะ ถ่ายเองด้วยบางซีนนะในน้ำอะ ภาคสองนี่ฮะ ถ่ายเองเลยอะ ไปแบกกล้องเองเลยฮะ ว่าจะเอามุมนี้อะไรอย่างเงี้ย อืม อย่างนั้นเลยนะฮะ เจมส์คาเมรอนเนี่ย คือเป็นหนังของแก เนื้อหาตัวละคร character เนี่ยมาจากความฝันของแกเลย เหมือนกับ Terminator เลยฮะ ทุกอย่างมาจากความฝัน มันคือตัวแกเลยอ่ะ เป็นสิ่งที่ที่แกอยากจะเล่า แกอยากจะถ่ายทอดออกมาให้คนดูอ่ะ รับรู้ในมุมมองแบบไหนเนี่ย ของแกทุกอย่างเลยฮะ หนังเรื่องนี้อ่ะ อืม นะครับ ร้อยห้าสิบถึงร้อยเจ็ดสิบห้าล้านนะฮะ สัปดาห์แรกเปิดตัวที่อเมริกา ถือว่าเยอะนะครับผม ระดับหนังฟอร์มยักษ์ อืม นะครับผม แล้วก็ ทีนี้แหละ มันก็จะมีกระแสปากต่อปากกระจายไปนะ มันสู้หนังพวกนี้ได้ฮะ สู้พวกสไปเดอร์แมนไม่ได้หรอก No Way Home อ่ะ หรือว่า Endgame ไม่ได้ฮะ เปิดตัวมากกว่านะฮะหนังพวกนั้นนะอืมมากกว่านะฮะ แต่ระดับเนี้ยก็ก็เยอะอยู่ดี หนังที่เว้นมานานนะครับผมสิบกว่าปีอย่างเงี้ย แล้วก็พอเข้าเสร็จอะถ้าเกิดหนังมันดีอะมันก็จะมีกระแสปากต่อปากใช่ไหมฮะ อย่างภาคแรกเนี่ย เปิดตัวแค่เจ็ดสิบกว่าล้านเหรียญเองฮะแปดสิบล้านเอง แต่ทำเงินมาเนี่ยระดับสองพันเจ็ดร้อยแปดร้อยล้านเหรียญนะครับผม มันปากต่อปากไง คนก็ไปดูกันก็พูดกันทางโซเชียลโซเชียลอ่าอุ้ยไปดูสิอะไรเงี้ยบอกกัน ในสัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สามสัปดาห์แรกไม่เป็นไร สัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สามเนี่ย คนก็เข้าไปดูเรื่อยๆอืม ไปดูเรื่อยๆมันทำให้ยอดอะฮะ แต่ละสัปดาห์เนี่ย มันไม่ลดลงเลยอะ บางทีบวกด้วยนะ ภาคแรกอะบวกตัวเขียวเลยฮะ สัปดาห์ที่สองคนมากกว่าสัปดาห์แรกอะไรเงี้ย แล้วมันจะไม่ลด อืม คนก็จะไปดูเรื่อยๆโรงหนัง ก็จะอยู่ฉายอวตารเรื่อยๆ เพราะว่าคนเข้าดูเรื่อยๆไง ไม่ใช่เฮ้ย สัปดาห์แรกปังว่ะ พอสัปดาห์ที่สองโอ้โหโรงปิดโรงลด เพราะว่าคนอ่ะหายไปเยอะเลย ลดทีห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลดทีหกสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ ผมว่าเรื่องหนังเรื่องนี้ไม่ใช่นะครับผม <laughs> ไม่ใช่แนวนั้นนะฮะ ลดน้อยเผลอๆเพิ่มด้วยคอยดูนะ อืม